ลมพัดปลายไม้ไหวลิบๆอยู่ฟากทุ่งโน้น ตะวันลอยอยู่กึ่งฟ้ากำลังเที่ยงร้อนระอุตลอดทุ่งสวง ทุ่งซึ่งข้าวกล้าปลาดีอยู่เมื่อก่อนกลับเวิ้งว้าง ผืนนาแห้งผากเป็นระแหงดินเพราะย่างเข้าแล้งเดือนสี่ ข้าวในนาเก็บเกี่ยวขายแลกกันไปหมด บึงหนองหรือลำปลายน้ำที่เคยอุดมปลานั้นว่ายไปตามฤดูน้ำลด บัวน้ำเหงาทั้งใบและดอกลั่นทมต้นเตี้ยที่เคยเขียวชอุ่มทั้งใบอ่อนและสดกลับมีสีหม่นและปลิดใบเกลื่อนดอกไม้ลั่นทมกวาดรวมเป็นกองไว้เมื่อแรกกระจัดกระจาย มิหนำซ้ำยังเปื้อนเลือดสดแดงฉาน เจ้าของเลือดเป็นคนบ้านนาหนุ่มยืนเม้มริมฝีปากจ้องดูดอกไม้ของหอมที่เปื้อนเลือดมันเอง แล้วชี้หน้าอีเจ้าของที่ทัดดอกไม้ลั่นทมแถมยืนถือดาบตะลึง อีเรียง มึงจะว่ายังไงฮะ ตอบสิ ตอบให้กูฟังสักคำเถอะว่านี่นะ มึงเห็นไหมอีเรียง มึงฟันกูออกเบอะ แล้วมึงจะว่าไง ก็กุมเหงกูก่อนทำไมล่ะ ชะแม่อีเรียง ถึงขึ้นมึงกูตอบใช่หรือ นางเรียงที่ยืนทัดไม้หอมค่อยได้สติ ถึงพ่อเจ้าจะมั่งมีเงินและเป็นกำนันใหญ่อยู่ทุ่งหนองสวงนี้ แต่ใครก็รู้ว่าคนพาลอย่างไอ้แฝงนี้ ไม่คอยจะยอมเจ็บเปล่าให้ใครง่ายๆจึงยืนก้มหน้านิ่ง มันหันมาถามอีกว่า ไงมึงจะตอบกูว่าไง มีอย่างหรือล้อกูเล่นหน่อยเดียวเท่านั้นก็ฟันเอาได้ ตอบสิ ไม่แล้วกูตบตายคามือแล้วหมกหนองซะเดี๋ยวนี้แหละ ล้อเล่นหน่อยเดียวอย่าพูดซะเลย สาวเรียงพูดแล้วจะร้องไห้แล้วก็อายอาย พี่แฝงจับแก้มข้านะหรือหน่อยเดียว ก็หรือข้าไม่เคยจับแก้มเอง เมื่อเป็นเด็กข้าก็เคยจับ เมื่อเป็นเด็กก็ได้สิ อ๋ออีเรียง <laughs> นี่มึงเป็นสาวแล้วจับไม่ได้งั้นหรือ ไม่รู้ล่ะพี่แฝงจับแก้มข้าและปล้ำจูบแก้ม ข้าก็เหวี่ยงไปงั้นเอง จูบหน่อยมันจะเสียหายอะไรล่ะ พูดพานไปนะสิใครจะนิ่งให้จูบแก้มเล่นง่ายๆบ้าง แฝงเองครางฮือพึ่งอีสาวเรียงและคิดเป็นอื่นมากมายอีนี่ใจมันเด็ดผิดหญิง อีเรียงใจมันบิ่นไม่เหมือนกับรูปสวยเลย ก็เผื่อว่าข้าจะรักเองและเองจะรักข้า แล้วก็นิ่งให้ข้าจูบไหมล่ะ ไม่รู้ล่ะ มีอย่างหรือมาถามกันเล่นพานๆข้าไม่เคยรักใครข้าไม่รู้จัก เรียงตอบโทโสเกิดมาอีกและอายุสาวเรียงเองก็เพิ่งได้สิบหกเต็มจึงตอบไปตามอายุคิด ไอ้แฝงเองก็โต้ไปอีกข้างพานๆ อ้าวไม่รู้จักซะอีเรียงมึงว่าไม่รู้จักแล้วทำไมฟันกูจนเบอะเล่านี่ฮะ ก็จูบข้าทำไมล่ะจับแก้มข้าทำไมล่ะ นั่นแหละ กูน่ะรักมึง ข้าไม่รู้ข้าก็ฟันนะสิ อีบ้าเอ้ย นั่นแหละกูบอกมึงอยู่เดี๋ยวนี้ไงว่ารักเนี่ยแต่มึงฟันกูเนี่ยนะจะว่ายังไง นี่อีเรียง เอาแบบนี้ไหม คือว่ากูจะจูบมึงอีกและให้มึงฟันกูอีกไม่ต้องปลุกต้องปล้ำกันละกูจะจูบแก้มมึงแล้วก็ยืนให้มึงฟันตอบมาสิ ตอบมาเร็วๆไม่เอาจ้ะพี่ เรียงตอบเสียงสั่นแล้วก็ร้องไห้คิดไม่ออกว่าแก้มเจ้าจะมีจุดไฝและลักยิ้มบุ๋มนั้นทำให้ไอ้แฝงจะยอมเอาแผลแลกโสจึงเหวี่ยงดาบไป แต่เมื่อสิ้นโทโสแล้วจะยืนหลับตาให้มันจูบนั้นก็น่าสยองนัก ข้าไม่เอาหรอกกลัว เอาเถอะพี่แฝงข้าจะขอเงินพ่อแกทำขวัญแผลพี่ น้อยอีเรียงเดี๋ยวปะถูกตบ กูรู้แล้ววะพ่อมึงน่ะมีเงินทำขวัญแผลกูได้แต่คนอย่างกูไม่ใช่เกิดมาคอยกินน้ำเงินทำขวัญพ่อมึงดอกนะ เออนี่อีเรียง กูจะบอกมึงสักหน่อยเถอะว่ามึงน่ะเป็นผู้หญิงแล้วกูก็จูบมึงแล้วถ้าผิดไปเป็นผู้ชายหรือว่าไอ้รองพี่มึงแล้วก็กูให้ดาบอีกสองเล่มหรือมึงว่ายังไงล่ะฮะ ไม่ล่ะ เรียงทิ้งดาบประนมมือตาแลไปหว่างทุ่งและทางเกวียนทิวไม้ก็โล่งเปลี่ยว ไม่เห็นใครพอจะเป็นที่พึ่งได้เลย ไม่ ข้าหลับตาเหวี่ยงไปงั้นเองแหละไม่ได้ตั้งใจจะฟันพี่จริงๆหรอกนะแล้วพี่จะให้ฉันทำยังไงล่ะถ้าเงินพี่ไม่เอาอ่ะ ให้กูเลือกงั้นเหรออ้าว เอามาละ มึงมาดีๆมาคัดเลือดพันแผลให้กูเดี๋ยวนี้ มาสิ เอาไอ้นี่ยังยืนทำตะบอยเอาเล่อยู่ร่ำไรอีกประเดี๋ยวก็ดาบที่มือมึงถือนั่นแหละจะถูกแย่งตัดคอมึงเองหมกซะในหนองแล้วก็มึงจะชวดมีผัวนะ สาวเรียงได้ยินแบบนั้นก็เสียงสั่นตอบเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง ผัวข้าไม่มีนี่ มาเถอะนะ มาสิ มีหรือไม่มีมึงจะทำกลอุบายให้กูนั่งลงก่อนแล้วจะฟันอีกก็เอา เรียงเดินขาสั่นหวาดๆเข้าไปนั่งใกล้ เปล่าเลย ฉันไม่ได้คิดจะฟันพี่แฝงเลย ไหนล่ะผ้าพันข้าจะพันให้ เจ้าคนเป็นต่อจึงถืออำนาจต่อไป เดี๋ยวมึงต้องกราบตักขอโทษกูก่อน เรียงเองก็ทำตามอย่างว่าง่ายเมื่อกราบก็ถูกมันลูบไล้ตั้งแต่เส้นผมตลอดหลังและมันก็จับคางเชยและชูแขนขึ้น เอาพันสิ เลือดน่ะอย่าไปคัดมันเลยกำลังเพลาเที่ยงไม่หยุดหรอกพันผ้าซะเลยทีเดียวดีกว่า และผ้าอยู่ไหนล่ะ ก็เสื้อมึงนั่นไง เจ้าหนุ่มทุ่งสวงพยักหน้าบุ้ยปากเอาดื้อๆอย่างจงใจ เสื้อคอข้างในมึงนั่นแหละฉีกมันออกหน่อยก็แล้วกัน บุตรสาวกำนันใจหายเลือดลมวิ่งสู้ซ่าทั้งตัว แล้วฉันจะเอาอะไรใส่กลับบ้านไปเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพี่รองเห็นเข้าเผื่อถามขึ้นล่ะ ใครบอกให้มึงฉีกตลอดตัวแล้วว่าอีเรียงอีบ้านี่ ขืนฉีกตลอดตัวโฉมมึงเออบ้าอีโง่นี่ เจ้าคนบังคับพูดอย่างกลุ้มใจและแทบจะเหลือฝืนที่ต้องกลั้นหัวเราะ ถกเสื้อขึ้นเออถกขึ้นมาเนี่ยเอาดาบตัดตีนเสื้อออกสักฝ่ามือนึงแล้วมึงก็นุ่งผ้าทับเอาไว้ หมาที่ไหนมันจะมาเห็นวะ มาหันหลังมาเหอะกูเอง แม่เรียงอิดเอื้อน กำลังจะเสียเสื้อขาวในนั้นอย่างไม่คิดเสียดายเลยหากแต่หวั่นใจอยู่พี่กล ตั้งแต่ย่างเป็นสาวมาจวบจนวันนี้เนื้อในร่มผ้าไม่เคยให้ใครได้เห็นถึงพี่น้องพ่อแม่เจ้าเองก็ยังต้องอายแต่ว่าความผิดของเจ้าที่ฟันมันนั้นเมื่อนึกไปเองก็เห็นว่าผิดอยู่มาก ทันใดเจ้าแฝงก็คว้าดาบมาถือผลักกายสาวเรียงให้หัน แก้เสื้อนอกของมึงสิแล้วก็ถกของมึงเอง กูจะเป็นคนตัดไม่งั้นชักช้านักเลือดก็ยิ่งไหลอยู่เรื่อยๆเห็นไหมล่ะ หันมาเร็วๆ มึงอย่าทำเป็นบ้าหน่อยเลย ข้าไม่แกล้งหรอก เสื้อดำแขนปรกตลอดข้อมือถอดออกวางไว้ใกล้ๆอย่างขวยแก่ใจ แล้วร่มเสื้อของแม่สาวเรียงก็ไม่มีใครค่อยได้เห็นถึงกับขาวโพลงสะอาดตั้งแต่ต้นคอตลอดลงมาใต้แลบเข้าตัวเสื้อ จะหาจุดหรือฝ้าใดอื่นก็มีได้ เจ้าคนที่นั่งพิษผิวเนื้อขาวอยู่เบื้องหลังละลานใจเสียงพูดก็วิปลาสคลุมเครือ อีเรียง เอ็งน่ะไม่ใช่คนดำหรอกนะ ขาวแท้เทียวมึงเอ้ย นี่หากว่ามึงถอดเสื้อออกแล้วคงสว่างตลอดตัว ถกเสื้อขึ้นสิ เรียงเองสั่นตลอดกายดาบในมือที่มันถืออยู่ข้างหลังนั้นเจ้าไม่กลัวเท่าไหร่ แต่คิดกลัวประหวั่นไปอย่างอื่น ตาจ้องของมันข้างหลังนั้นแทบจะทะลุจากข้างหลังเพราะคิดไปเอง และหากจะเฉยอยู่มันก็น่าจะจับเสื้อถกซะเองเจ้าเองก็กลัวนัก จึงครู่นั้นตีนเสื้อชั้นในที่นุ่งผ้าทับรั้งก็ขึ้นตามคำ ลั่นทมในเสื้อที่เลือกไว้ก็หล่นเกลื่อนตัก มือที่จับชายเสื้อด้านหลังนั้นถึงจะเคยเป็นมือกล้าเคยโจรกรรมและวิวาทก็ไม่วายจะสั่นเมื่อวัดได้กว้างสักฝ่ามือพอพันแผลแล้วเจ้าแฝงเองก็เอาคมดาบตัดฉีกกว้างไปตามยาวของผ้าอ้อมไปตามวงตัวทางด้านหน้า แล้วก็อ้อมแขนมาอีกจนกระทั่งรอบจรดรอยจากด้านหลังแล้วก็กระชากหลุดทั้งชิ้นเออ ทุ่งเมืองสวงหนองน้ำและทางเกวียนอันคดเคี้ยว หากทุ่งบ้านสวงเป็นคนบึงและหนองน้ำกับดอกไม้ลั่นทมนี่เป็นมนุษย์เยี่ยงไอ้แฝงแล้ว ร่มเนื้อของนางเรียงที่เห็นอยู่ต่อตานี้ งามของแม่เรียงนี้มันสมควรจะเป็นแม่ทุ่งหนองสวงโดยแท้ เอา พันสิ พันซะก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยสวมเสื้อยาวก็ได้ เรียงหันมารับผ้านั่งเบี่ยงเบี่ยงหน้าแล้วก็ผิวสาวแดงไปด้วยเลือดอาบขึ้นบ่มผิวเมื่อเห็นแผลอันเป็นน้ำมือเจ้านั้นก็หยุดอายไปชั่วคราว ไม่ใช่แผลเล็กแผลน้อยเลือดยังไหลแรงยาวสักสี่นิ้วแต่มันช่างไม่รู้ไม่ชี้มัวแต่กังวลชำเลืองแต่ที่ตีนเสื้อขาด เสียงสูดปากและกัดฟันทน อุ๊ยเบาสิเรียง แฝงสะดุ้งและจุปากบอกสาวเรียงในขณะกำลังรัดเงื่อนตรงแผลและมือมันก็โอบเอวจิกนิ้วเพราะความเจ็บ แหม มึงนี่มือหนักนะเว้ยเรียงผูกหลวมๆหน่อยก็ได้ มึงนี่เป็นคนท้วมเทียวล่ะเนื้อก็ละเอียด อุ๊ สาวเรียงหัวเราะ หัวเราะเองดิ้นเองเหยียดขาเอง อย่าจี้เอวฉันสิเดี๋ยวถูกแผลเข้า เปล่าหรอกเอ็งรัดมันจนถูกแผล ข้าเจ็บมือข้าก็เผลอเอง เสร็จแล้วเหรอ เออมึงนั่งเฉยประเดี๋ยวนะ ปล่อยเสร็จแล้ว พี่แฝงอย่าสิ เอ็งไม่พ้นผิดนะ เอ็งฟันข้าแล้วก็บอกไม่รู้ว่าข้ารักแล้วตัวของเอ็งก็ไม่รู้จักรัก บ้า เอ็งมันก็เป็นสาวใหญ่แล้วเถอะเดี๋ยวก็รู้ไปเองแหละ ข้าจะจูบถ้าเอ็งฟันอีกและจะฉีกเสื้อมึงพันแผลอีก ไม่ทันได้ตอบอะไรแม่สาวเรียงก็ถูกจูบเต็มหน้ากายสาวของแม่เรียงสั่นแขนนั้นก็ผวา ยิ่งผลักก็ดูเหมือนจะยิ่งเปลี่ยนให้หน้ามันแนบจูบทั่วไป ดอกไม้ลั่นทมที่ยังเหลือกระจายเต็มอก เนื้อนั้นก็เป็นเนื้อหอมกลิ่นดอกไม้ทุ่งสวงปลายเมืองวิเศษชัยชาญนี้ก็เกือบจะไม่รู้ว่าเป็นเมืองใด ตาไม่เรียงหลับโดยฝืนเพราะสิ่งอื่น มันกวาดดอกไม้ลั่นทมไปจนหมดเสื้อแล้วก็เงยขึ้นนั่งตรงสองมือกอบดอกไม้นั้นขึ้นสูดกลิ่นหอมปากก็พร่ำไปว่า กูจะเก็บดอกไม้นี้เอาไว้จนแห้งอีเรียงเอ้ย เมืองสวงไม้ลั่นทมกอบมือนี้กับเนื้อเองมันรวมกลิ่นกัน ผิวดอกไม้ไม่นวลกว่าผิวเนื้อเองแน่ เมื่อสาวแม่เรียงมีสติคืนมาก็ผละจากตักกระเถิบถอยห่างสาวให้เพราะตกใจน้ำตาแม่เรียงย้อยลงสองแก้ม ข่มเหงฉันอีกแล้วนะพี่แฝง เปล่าแน่ เรียงเอ้ยเลือดข้าตกดินชุ่มเพราะมือเอง ก็เลือดข้านี่แหละ ไม่ใช่เป็นเพราะกุมเหงหรือว่าแก้แค้นเลยข้ารักเองจนไม่รู้จะบอกกับเองยังไงแล้วเพราะเองอ้างไม่รู้จัก มึงลองกลับไปตรองให้แน่ใจมึงซะก่อนเถอะ ใครเว้ยจะจูบหญิงผิดกว่ารักไปได้เพราะเราไม่ใช่คนอาฆาตกัน แต่แม่เรียงยังคงร้องไห้ไปตามที่คิด ข้าหลงคำพี่แฝงถึงฉีกเสื้อพันแผลให้ แล้วก็ยังคงมากุมเหง ถ้ารักแล้วเขาจะทำกันอย่างนี้สิ้นทั้งเมืองหรือเขาไม่พูดกันแต่ดีหรือ ข้าก็ไม่รู้ แต่ที่เองว่าพี่กุมเหงนั้นผิดจริงๆ อย่างอื่นก็ถมไปถ้าหากจะทำนะนั่นดาบอีเรียง ถ้าเมื่อว่าเองยังคิดว่าข้านี่กุมเหงเล่นก็ฟันข้าเสียสิ สาวเองก็คงเช็ดน้ำตาคว้าเสื้อยาวที่กองดินมาสวมนอก จากนั้นก็ชำเลืองรับตามันแล้วก็กอบลั่นทมใส่ใบบัวห่อแล้วก็มิได้พูดอันใดอีกเสร็จแล้วก็หันหวนกลับ อ้าว ดาบของเองไงล่ะอีเรียง แฝงเตือนและส่งดาบคืน แม่นางเรียงเมื่อรับดาบแล้วยังไม่กล้ามองหน้าเจ้าแฝงอีกเจ้าแฝงก็เย้าว่า ฟันสิวะเรียง ยิ่งมากแผลเสื้อใส่มันก็ยิ่งไม่มีติด จากนั้นก็ก้มเก็บงอบสวมให้เจ้าเรียงแล้วก็จับคางขึ้นเชย มึงร้องไห้ก็ยังไม่หายสวยเดี๋ยวกลับไม่ได้หรือ อย่าพูดเลยพี่แฝงพี่กุมเหงข้าอีก หอมจริงและคงจะหอมนานเพราะอบในเสื้อเอง เสียงเอวโห่ให้ของแม่นางเรียงแล้วก็หมุนออกวิ่งหนีปราดไปซึ่งหน้า พอห่างคะเนไล่ไม่ทันอีสาวสิบหกก็หันมาตะโกนกู่ว่า ไอ้หัวปล้นไอ้คนปล้นจูบแก้มเด็ก แล้วไอ้คนที่ยืนฟังก็พลอยขันคิดไปต่างอีสาวเมื่อครู่นั้นอ้างตัวเป็นสาวสงวนแก้มครั้นเดี๋ยวนี้กลับว่าแก้มของมันเป็นเด็ก น้ำตาอีเรียงแห้งแล้วสนิทหรือ แล้วเสียงไอ้หัวปล้นเสียงแก้มเด็กๆก็ลอยมาอีกแต่นางคนกู่เจ้าของเสียงนั้น ราคาแก้มมันช่างแพงลิบที่ใครไม่อาจซื้อได้ทั้งๆที่เป็นผู้มีเงิน นอกจากไอ้แฝงคนเกเรตลอดทุ่งสวงเพราะแก้มอีเรียงนั้นมันขายเป็นราคาเลือดสด หากกำไรที่มันพอจะเห็นอยู่ก็ที่ชายเสื้ออันคลุมร่มเนื้ออีเรียงที่ฉีกมาพันแผลและที่สำคัญไปอีกนั้นก็ดอกไม้ลั่นทมอันเต็มกำมือนี้ ดอกไม้ที่อยู่แนบกับอกแม่เรียงคลุกกับกลิ่นเนื้อสาวและมันก็กวาดกอบไว้สิ้นแล้ว อีเรียงทุ่งสวง หรือแม่นางเรียงมันจักเสกให้ เมืองสวงนี้เป็นเมืองสวรรค์สมชื่อแน่แล้วก็ยืนดูมันจนลับเข้าทิวไผ่ล้อมเขตบ้านกำนัน เมื่อสิ้นนาข้าวก็เหมือนเปลื้องทุกข์ให้พ้นอกพวกบ้านนาด้วยหนี้สินอื่น ถึงหากจะยังชำระไม่หมดสิ้นก็ยังพอจะผ่อนให้เป็นเบาไปได้ชั่วคราวแล้วก็หายใจยาวไปอีกนาน ที่เหลือก็ซื้อหาเป็นทองหรือไถ่สร้อยไถ่แหวนแล้วก็เป็นเสื้อผ้าเตรียมเอาไว้เมื่อตรุษและงานสงกรานต์ ส่วนผู้ชายไอ้หนุ่มก็สะสมเอาไว้หวังจะเป็นสินสอดทองมั่นขันหมากไปสู่สาว เรือนกำนันรอดทุ่งสวงซึ่งอยู่ระหว่างไผ่ล้อมตั้งแต่สายมาจนตะวันเกินเที่ยง มีแขกไปใครมาอยู่เสมอ บ้างก็เชื้อเชิญไปงานศพและบ้างก็บอกเรี่ยรายงานบุญกุศลแต่ส่วนมากนั้น มักจะมาไถ่ของแล้วก็ใช้เงินเสียดอกเบี้ยที่กู้ยืมเอาไว้เมื่อหน้านาสำหรับชายหนุ่มซึ่งแต่งทองหยองเสื้อผ้าใหม่นั้นก็มุ่งมาอีกทางหนึ่ง ชื่อชื้นซึ่งเป็นคนหนุ่มลูกผู้ใหญ่บ้านและเกลอสนิทของพี่ชายแม่เรียง และก็ประเสริฐชายโดยเป็นผู้รูปสวยทั้งพอจะมั่งมีเงินทองจึงต่างคบหากันถูกคอเพราะฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านเล่าก็รักใคร่กันมาก สองชายนักเลงนั่งสนทนากันอยู่ฟากเรือนหนึ่งรอบข้างก็ล้วนแต่ชายหนุ่มที่ภักดีติดหน้าตามหลัง ฝากตัวทั้งสิ้นเรื่องคุยก็มักจะเป็นเรื่องนักเลงตามวิสัย ส่วนเจ้ารองลูกกำนันเจ้าของบ้านชำเลืองข้ามไปอีกฟากหนึ่งซึ่งมีแขกกำลังมาไถ่ของจากพ่อแล้วก็กระซิบกับเพื่อนว่า เฮ้ เย็นนี้พ่อชื้น ไว้ช่วยหัวเราะกันเย็นนี้เถอะ พี่แม่เรียงสะกิดให้เพื่อนดูตาแอบซึ่งกำลังพิจารณาตรวจของที่มาไถ่คืนจากกำนัน นึกออกไหมล่ะ สร้อยคอที่ตาแอบมาไถ่กับพระเครื่องเลี่ยมนั้นน่ะเคยเห็นที่คอใครสวม เพื่อนชื้นป้องปากหัวเราะปะโถก็เมื่อวันออกพรรษาสักสองเดือนมานี่เองไอ้แฝงยังห้อยป๋ออยู่กลางลานวัดแท้เทียว นั่นแหละ ที่พ่อชื้นเห็นน่ะมีแต่ลำพูนองค์เดียวเท่านั้นที่แต่แอบกลัวราคาจะน้อยก็เลยเพิ่มพระกริ่งบุรีมาเป็นสามองค์ <laughs> พระเจ้ามันจำนำเรียบ แกถือว่าออกพรรษาแล้วกระมัง ลูกผู้ใหญ่ชั้นแย้งจะให้เป็นเรื่องขัน เห็นจะจริงว่ะ เธอคอยสังเกตได้ดีก็แล้วกันไม่งั้นเย็นพรุ่งนี้ไอ้แฝงคงจะนิมนต์ไปอยู่ที่ตลาดพวกเกวียนลงอีก เจ้าคนหนึ่งชื่อหวนเป็นคนสนิทของพ่อชิ้นก็เอ่ยขึ้นมาบ้าง จะจริงเท็จอย่างไรไม่รู้ได้เขาว่านางผาดรักกันกับไอ้แฝง พ่อรองทวงไม่ยอมเชื่อ ใครว่าเอาที่ไหนมาพูดกัน ถ้าไอ้แฝงรักนางผาดจริงแล้วก็ <laughs> ว่าไม่ถูก คนอย่างไอ้แฝงใครจะไปเห็นงามกับมันอัปปรีตลอดบางซ้ำเกเรก็ที่หนึ่ง เจ้าวาดซึ่งนั่งเคียงพ่อรองกระซิบ ยกไว้เถอะไอ้เรื่องนั้นน่ะ ที่ข้ารู้มาเขาว่าไอ้แฝงคบคนหัวปล้นอยู่เยอะ แล้วก็ในว่าเคยจุดผู้หญิงแล้วก็ขู่เอาไปเป็นเมียก็หลายอยู่ ฮะ งั้นมันก็เป็นเจ้าชีวิตบ้านสวงซะแล้วกัน พ่อชิ้นตอบเสียงดุ พ่อแกตามสืบนะหลายครานักแล้วยังไม่สบเหมาะสักทีเลยพับผ่าสิวะ ถ้าหากยังไงมันจะทำเกเรเอ็นมาทางพวกข้างเราแล้วก็บอกให้กันรู้บ้างนะพ่อรอง แน่เชียว ฉันก็นึกอยู่เหมือนกันเพราะเคยจับตาสังเกตอยู่ว่าไอ้แฝงกะลิ้มกะเลียอยู่หลายครั้งหลายหนแล้วกับอีเรียงเนี่ย วูบ้า ให้มันได้อย่างนั้นสิ จับตาดูมันให้ดีเลย ถ้าเป็นแบบนั้นล่ะก็ดีนักให้มันรู้ไปหน่อยเถอะว่ามันจะกุมเหงกันน่ะ พอดีตาแอบบอกลาแล้วก็ยกมือไหว้กำนันเจ้าของบ้านซึ่งกำลังคร่ำครวญเสียดายอานุภาพของพระเครื่องนั้นทั้งสามองค์ที่แกไม่ได้เอาไว้ แต่คนหนุ่มทางฟากเรือนนี้ต่างชำเลืองยิ้มพยักหน้าให้กันคล้ายกับจะบอกว่าสร้อยนั้นกับพระเครื่องไปป๋ออยู่ที่ไอ้แฝงในวันไหนพรุ่งนี้แน่ ไม่ทันพ่อรักของเจ้าแฝงจะพ้นประตูก็มีคนสวนตะลีตะลานขึ้นก็คือสาวนางเรียงเมื่อเห็นพ่อไอ้คนร้ายหัวขโมยที่เจ้าเองก็หนีมาหยกหยกถึงกับชะงัก อ้าวไปไหนมาล่ะอีหนู แกทักทายอย่างคุ้นเคยและก็เป็นผู้ใหญ่ เอ่อเพิ่งเพิ่งกลับ สาวที่ถูกลูกชายหัวปล้นแกฉีกเสื้อไว้ตอบอึกอักเกือบไม่ได้เรื่องได้ความและพ่อแอบของมันก็มิได้คิดอื่นจึงถามต่อไปเรื่อยๆอีกว่า พบไอ้แฝงมันมั่งหรือเปล่าล่ะเพราะเห็นมันว่าจะเที่ยวมาที่นี่ พ่อชินและพี่ชายไม่เรียงเหลียวเจอตากันอย่างแปลกๆส่วนสาวเรียงก็อึกอักจะโกหกและผลสุดท้ายก็เลยสั่นหน้าบอกปัดไม่เห็นแกก็จึงลงเรือนไป และเจ้าก็ผ่านมาจะเข้าเรือน เฮ้แม่เรียง ห่ออะไรนั่นน่ะในใบบัวน่ะ พ่อชินร้องทักทายขึ้นก่อน เจ้าเองก็ยิ่งสะดุ้งใจหนักเพราะไม้ลั่นทมในห่อแทบจะทุกดอกนั้นเปื้อนเลือดของมัน ลั่นทมดอกลั่นทมไปเก็บมาจากท้ายนาที่ปากหนองว่าจะรอให้พ่อไปวัด แต่พี่ชายกลับชำเลืองไปพบอีกสิ่งหนึ่งก็เบิ่งตามองถามน้องสาวแบบตื่นๆเอ๊ะอีเรียง นั่นมือเองเปรอะเลือดอะไรมาน่ะ น้องสาวตกใจแทบซ่อนพิรุธไม่อยู่แต่ว่าด้วยความคิดพบก็เลยฉลาดตอบ งูฉันลงหนองบุกไปเก็บใบบัวจะเอามาห่อลั่นทมเลยพบงูกำลังรัดจะกินปลาก็เลยฟัน พอชินตกอกตกใจ แล้วก็ถามชมชมปะเหลาะว่าอือหือใจกล้าแท้ใหญ่ไหมงูอะไรน่ะแม่เรียง เหลือม เจ้าตอบซ้ำนึกเกินไปอีกหากเพื่อนบ้านหนุ่มรู้ว่าเลือดไอ้เหลือมที่เปรอะมือเจ้าอยู่นี้เป็นเลือดแขนไอ้แฝงแล้วคำชมนั้นจะเพิ่มขึ้นประหลาดอีกสักกี่เท่า ใครมั่งที่เคยได้เลือดเจ้าแฝงมาเป็นกำนันมือโดยไม่ได้โกรธแค้นคิดตอบอาฆาต แต่เมื่อนึกถึงว่าเสียแผลเจ้าเสียแก้มและนวลเนื้อก็ไม่มีใครเคยแล้วก็สยองใจเพราะหากแผลเจ้าแฝงจะหายสนิทแล้ว แต่ส่วนเจ้าอีกสักสิบปีก็ไม่ลืมว่าลมจมูกนั้นร้อนและอุ่นตลอด หัวใจลั่นทมที่เลือกซ่อนไว้ในอกเสื้อมันก็เก็บกวาดไปหมด มันก็กวาดไปเหมือนจะหยิบหัวใจสาวปลิดไปกับดอกไม้ลั่นทมในกอบมือ แล้วสาวแม่เรียงก็ทำเฉยไม่ใยดีกับคำชมเหล่านั้น เจ้าตอบเพื่อนหนุ่มอีกเพียงสองสามคำแล้วก็เลี่ยงปลีกตัวไปอาบน้ำ ซึ่งแท้ที่จริงก็จะผลัดเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แล้วก็จะแอบล้างดอกไม้ลั่นทมนั้นให้หมดเลือดแล้วก็จะร้อยเป็นมาลัยและกลิ่นเลือดมันนั้นก็ยังคงอยู่หน้าแท่นบูชาพระ ทุ่งเมื่อยามสามสงัดเดือนกระจ่างเพิ่งจะตกกลับไปสักชั่วทุ่มนี้เองตื่นตาตั้งชมเดือนหงายเจ็ดค่ำจนเดือนตกคืนคนนอนห้างเฝ้าควายเพราะบ้านนาเมื่อแล้งนั้นมักจะมีคนดีย่องเข้ามาเปิดคอกเอาไปกินง่ายสะดวกกว่าเมื่อหน้าฝนหรือว่าหน้าข้าวหน้าน้ำที่จริงใช่จะนอนไม่หลับเพราะตื่นตาชมเดือนหรือห่วงสัตว์เทียมไถที่นอนเอื้องฟางอยู่ในคอกนัก แต่ประการที่เจ้าแฝงคนหนุ่มต้องนั่งเดียวอยู่ชานห้างเพลาสงัดแบบนี้ ก็เพราะเกิดที่แล้วเมื่อตอนบ่ายนั่นเอง แต้มไฟของแม่เรียง อกอุ่นของแม่เรียงที่ฝากกลิ่นเอาไว้กับลั่นทมดอกไม้นั้นที่มันห่อซุกไว้ข้างหมอนนั่นแล้ว ที่เป็นเหตุมิให้หลับ ทุ่งบ้านสวงที่เคยสนุกเจ้าแฝงไม่เคยคิดว่าตลอดทุ่งหนองสวงนี้ ไม่เห็นสิ่งไรจะเกิดสนุกเหมือนการเที่ยวเตร่คบหาเพื่อนนักเฮฮาอยู่กับน้ำเหล้าขนองเย้าหญิงเมื่อหน้างานหากมีเกวียนเข็นเข้าป่าก็ร่วมไป สนุกสาวเมื่อว่าเกิดผิดหูผิดคำก็เยี่ยงไปข้างวิวาทแล้วก็ลือกันให้มันกระฉ่อนบาง แต่สิ่งอื่นที่เกิดมาก่อนนั้นชินซะจนขี้เกียจแล้วก็สิ่งที่เกิดอยู่หยกๆเมื่อบ่ายนี้เองนั่นแปลกนักหนาเหมือนมันหลับอยู่แล้วอีเรียงก็มาเตือนตื่น มันเสกทุ่งสวงนี้เมื่อบ่ายให้เป็นสวรรค์ปลายแคว้นวิเศษชัยชาญ เจ้าแฝงเองยังคงเพลิดเพลินคิดไปอีกมากความ แผลที่แขนของมันเต้นระบมเหมือนจะเตือนให้นึกถึงอีเรียงที่มันพันเอง พันแผลเองด้วยชายเสื้อ กระทั่งเสียงหมาขู่มันจึงหยุดคิดเพ่งมองไปทางท้ายคอก ไอ้แรดที่นอนอุ่นอยู่ข้างลอมฟางยังคงขู่อีก ถึงเสียงจุปากเรียกไอ้แรดก็คงขู่แล้วก็กันโชคใส่ มันโดดผลุงเข้าห้างดาบข้างที่นอนถอดจากฝักกุมมือ มันนั่งแอบข้างประตูห้างด้วยอยากจะรู้ว่า ใครกันเหวยจะลบหน้าไอ้แฝงทุ่งสวง แต่ก็อัศจรรย์ที่ไอ้แรดหมารู้ความคนกลับกระดิกหางเงียบ ห้าคนพวกหัว หน้ามอมมืดย่องปราดวิ่งจากลอมฟางตรงมา แฝงเว้ยแฝง หลับหรือยังแฝง ใครน่ะ น้ำมิ่งเหรอใคร เออข้าเร็วสิ ไม่ทันที่เจ้าแฝงจะออกรับแขกสามชายมันก็ปราดเข้าห้างอีกแล้วก็ซุ่มเงียบอยู่ใต้ถุน น้ำมิ่งไอ้ผินบ้า ชิบหายละสิถึงได้มอมหน้ากันมา เออ มึงอย่าถามเซ้าซี้ให้มากความ กูตามมาแต่เพลแล้วไม่รู้ไปหลบอยู่ไหนเอ้าไปสายหนึ่ง แฝงจ้องที่นามิ่งชูให้มืดมืด อะไรอ่ะ สร้อยคอเหรอ เอามายังไงกันละเนี่ย อย่าชักช้าเลยมึงเอ้ยกูอยู่บ้านสวงไม่ได้แล้วต้องรีบเปิดก่อนสว่างเพราะไอ้เทียนอับปรีนะสิ ทำไมล่ะ จะทำไมล่ะเมื่อแรกก็คิดขึ้นเรือนเงียบๆดอกทุยชิบหายไอ้เทียนเสือกขึ้นทางครัวเหยียบไม้ผุหักพลัดลงใต้ถุนไอ้หวนลูกชายมันก็เลยตื่นร้องเอะอะเรียกเพื่อนบ้าน แล้วกูจะทำยังไงล่ะนอกจากว่าเลยตามเลยร้องเข้าปล้นเลย โอ้ยว่ากันปะไลหมดไอ้หวนหัวแตกแต่ก็บ้า ไอ้ปั่นเสอะสะบัดซบหลงอยู่โดนเข้าแขนเบอะซุ่มอยู่ใต้ถุนแน่ แต่ไอ้เพิ่มน่ะหมดตัวแน่เอาเอาไปสิ แล้วมันจำได้หรือ แฝงถามวิตกแทนและก็พลอยร้อนตักไปอีกคน ไอ้รู้จักนะเห็นจะยังไม่แน่เว้ย แต่ว่ามันเอะอะกันอยู่นักเพราะเสียงตะโกนไอ้เสือกันออกขมทุกคนกูเองอะตะโกนจนสิ้นเสียงมันถึงทิ้งเรือนหนี และไอ้พวกผู้ใหญ่ฉันก็พลอยเปิดหนี ถึงได้มากันได้ เนี่ยข้าคิดถึงเองขึ้นก็เลยรีบแวะมาก่อนแบ่งเอาไว้ใช้ เพราะว่าจะรีบขึ้นหนองสำโรงคืนนี้ ถ้าหากยังไงแล้วก็เห็นไม่ได้การก็ว่าจะขึ้นแม่น้ำเลียบเข้าสุพรรณเลย เออนะ นะเอาไว้เป็นกำลังข้างหน้าไม่ดีกว่าหรือ เจ้าแฝงเองผลักของคืนซ้ำคิดเกรงไปต่างๆ ไอ้ข้าคนอยู่ถ้ายังไงมันเกิดสงสัยแห่กันมาค้นเข้าจะแก้ไม่ทัน บ้าไอ้แฝงนี่ ดินในนามึงน่ะจะหาฝังไว้ก่อนสักแห่งไม่ได้เชียวหรืออ๋อเอาเถอะไอ้ข้านะอย่าเป็นห่วงเลยอยู่เมืองไหนก็มีกินเมืองนั้นเสียดินหม้อหน่อยเดียว อืม เจ้าของห้างร้อนใจเพราะคำน้ำมิ่งนั้นเหมือนสมบัติท่านผู้อื่นเขาเก็บไว้ให้สำหรับแกหยิบใช้สอยแต่เมื่อแกให้ด้วยไมตรีจิตนักเลงคิดถึงเพื่อนก็จะต้องรับไว้และชั่วสั่งเสียพอรู้ที่พักอาศัยกันเท่านั้นน้ำมิ่งและหนุ่มอื่นที่แกพาไปเสียคนก็ออกจากห้างและใต้ถุนครึ่งวิ่งครึ่งเดินตัดเข้าทุ่งตะวันตกขึ้นหนองสำโรงแต่ยามสองในกลางดึกสงัดนั้น